สวัสดีครับมื้อนี้ก็จะพามาหาเงินคือเก่าเด้อครับ มาหาเงินเป็นรายได้พิเศษเด้อครับ มาเก็บมะม่วงหิมพานต์ขายนำกันเด้อครับ พี่น้อง มะม่วงหลายหลายใส่ลงใส่ลงโอ้ย มีหน่วยใหญ่ๆอย่างงี้เด้อครับ พี่น้อง ใส่ลง หลายคักเด้อครับ นี่ครับหน่วยมันครับ เก็บกันช่วงนี้เพิ่นก็รับซื้อโล30 บาทเด้อครับ25 30เด้อครับ พี่น้อง เก็บ มือหนึงก็ได้อยู่ครับมือละ100 200เด้อครับ ใครก็อยู่ซื้ออยู่เด้อครับ พี่น้อง เต็มต้นเลยเด้อครับ ดกดกครับ พี่น้อง นี่หน่วยหนึงนี่สุกๆนี่สองหน่วยนี่ สุกๆสองหน่วยบักงีแล้วครับ งีเลย นี่ครับหน่วยเป็นจังซี่เด้อครับ มะม่วงหิมพานต์ นี่ก็ อากาศดีครับ แดดออกครึ้มๆหน่อยหนึง ครับพี่น้อง สอยลงทั้งคน นี่ครับ ใส่มือซอยมือสาวสิเด้อครับ คืนก็บ่กล้าขึ้นนะครับ พี่น้องมันสูง ย่านตกลงมาครับสิใส่ไม้สาว
สากแล้วบ่นะ
สอยเอาเด้อครับ พี่น้อง สอยเอา ทั้งผุนเด้อครับ ผุนครับ ดกดกครับพี่น้อง ได้อยู่ครับมื้อละ100 200ซุมื้อเด้อครับ หรือก็อยู่เฉยๆนะครับ พี่น้องนี่ครับต้น เป็นดงเป็นป่าอยู่ครับ ปีหนึ่งก็ ขายได้เป็นหมื่นนะครับ ปีหนึ่ง ก็เป็นรายได้พิเศษเอ้าโจกไข่เอามาวางไว้นี่ โจกเหล้าเลย นี่สวนหนึ่งนะครับ พี่น้องปลูกไว้ เนื้อที่ก็ประมาณ3 ไร่นะครับ พี่น้อง ปลูกไว้เป็นแถวงามเลยครับ พี่น้องครับ เนื้อที่3 ไร่ลงไปปลูกก็ประมาณ6 ไร่นะครับ พี่น้อง6 ไร่7 ไร่ปลูกไว้ ครับ นี่ก็กำลังออกดอกครับ ปีนี้กำลังได้ผลออกดอกเลยครับ พี่น้อง กำลังได้ผลนะครับ ครับ ต้นนี้ครับต้นนี้ใหญ่แล้วครับ มาช่วยเหรอ มาช่วยเหรอไอ้เขียว เขียวมาช่วยเหรอไอ้เขียว มาช่วยเลยครับ นี่ต้นนี้แห้งดกดกแล้วครับ พี่น้องครับ ดกหลายต้นนี่ต้นนี้ฟันเงินหลายเด้อครับต้นนี้ อันเงินหลายพันอะเด้อครับต้นนี้หลักพันนะครับ บ่ได้ค่าปลาทูหรอกครับ พี่น้อง ดีก็อยู่เปล่าๆนี่ครับ สมนี่หอมหอมกินก็ได้นะครับตัวนี้ กินก็ได้ส่วนมะเล็ดก็ถึงนะครับ ใส่ตะกร้า นี่ครับ5 โลแล้วครับ 3 5 15นี่ก็สิได้ประมาณ150 บาทนะครับ150 บาท เก็บใส่อีกกว่าจะ เย็นกว่าจะค่ำก็สิได้อยู่ประมาณ200ครับ200 300ครับ ขาย ขึ้นอยู่ความขยันนะครับ เพราะว่าเก็บบ่เบิดหรอกครับมันหลายแห้งครับ หลายแห้งพี่น้องเลยพุ่น เป็นปลายพุ่น พุ่นต้นมีแต่ต้นมะม่วงนะครับ เนื้อที่อยู่ประมาณ22ไร่นี่สิมี ต้นมะม่วงหิมพานต์เต็มเลยครับ22ไร่25ไร่สิมะม่วงมีมะม่วงหิมพานต์เต็มนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ก่อนเด้อครับพี่น้องเดี๋ยวผมเก็บมะม่วงหิมพานต์กันครับ สวัสดีครับ